พันบาทขันน้ำพานรองพร้อมโล่รางวัล รางวัลที่ 3 นะจ๊ะ
แนะนำตัว 16 ปีนะคะ ส่วนคุณลูกยังสาวสวยนะคะ วัย 40 ปีค่ะ จากชุมชนเสือทิมส่งเข้าประกวดค่ะ
ย่าแนะนำตัวเลยจ้ะ
สวัสดีค่ะ เสือพร สิงห์คงเสือสิมส่งเข้าประกวดค่ะ
นี่คุณลูกค่ะเชิญจ้ะ
ค่ะนางสาวรัศวรรณสิงห์คงโทนาชุมชนเสือทิมส่งเข้าประกวดค่ะ
นี่โอ้โหนึกว่าดูประกวดมิสแกรนด์คุณแม่ทองพันตอนนี้อายุ61 ปีแล้วนะจ๊ะและคุณลูกพันชรีนะจ๊ะอายุ 39 ปีจ้ะ
ค่ะมา
เดี๋ยวเขาแนะนำตัว
หลานชายอีกหนึ่งท่าน แถมนะคะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางผ่องพันธ์โสรศาสตร์ประธานชุมชนวัดหนองบัวค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพัญชลีสรศาสตร์เป็นตัวแทนของชุมชนวัดหนองบัวค่ะ แล้วก็มีตัวแถมหนึ่งค่ะ
อันนี้เขาเรียกตัวแถมเลยฮะ
ค่ะ
วันนี้
ค่ะชื่อนางสาวจันเพ็ญอนันตสุขค่ะ เป็นตัวแทนของชุมชนประชาอุทิศค่ะ
นะฮะ ขอเสียงประชาอุทิศหน่อยจ้า นี่มาทางนี้แล้วนะ โอ้โหนี่เดิน
จ้างมา
เอาขนาดนี้
โอ้โห ดูไม่ออกเลยนะคะอันไหนคุณย่าคุณหลาน
คุณย่าอายุคุณพระช่วยพิมพ์ผิดหรือเปล่าเนี่ย62 ปี
ค่ะดิฉันชื่อบางออนดีอินนะคะ จากตัวแทนชุมชนการเดียวโซนหนึ่งค่ะ
ถามที่ลูกโอ้โห
ถึงไหมคะ
น้องแพท
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนิชารัตน์ดีอินค่ะ
ชื่อเล่นชื่ออะไรลูก
น้องแก้มใสค่ะ
เปลี่ยนแล้วใช่ไหมฮะเรียบร้อยเรียนเชิญไปให้ชมความงามด้านล่างเลยแม่ อันนี้มาในชุดลายดอกนะฮะสวยงาม
ดาและนางสาวปรินารา โพธิจินดาค่ะ จากชุมชนมหาจักรพรรดิจ้าเลย
เหมือนเลย
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางชนิสาโพธิจินดา ชุมชนมหาจักรพรรดิส่งเข้าประกวดนะคะ สวัสดีค่ะ นางสาวปรินาราโพธิจินดาค่ะ ชุมชนมหาจักรพรรดิค่ะ
คุณแม่นิดหนึ่งนะจ๊ะ มา เดินทางมาถึงอีกคู่หนึ่งแล้วครับน้องแฮน
ค่ะคู่สุดท้ายหมายเลข8ค่ะ
นงเยาว์เรืองนุ้ยนะคะ ชุมชนร่วมใจค่ะ เป็นตัวแทนโซน3ค่ะ
นี่นะ
สวัสดีค่ะ นางสาววิศราเกิดสว่างค่ะ เป็นตัวแทนของชุมชนร่วมใจค่ะ
พอแล้วนะ มือพอไหมจ๊ะ
เทศบาลนครพิษณุโลกได้ส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตแก่ผู้สูงอายุ โดยจัดตั้งมหาวิทยาลัยที่3
คุณพระ
มหาวิทยาลัยวัยที่3
มหาวิทยาลัยวัยที่3เอาใครจะเป็นคนตอบนะเนี่ย
ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ ค่ะก็สำหรับ ให้มีการฝึกอาชีพใช่ไหมคะสำหรับวัยที่3ก็คือสำหรับผู้สูงอายุอ่ะ ในส่วนตัวเราคิดว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะเพราะว่าคนแก่นะคะคนไม่คนแก่เนาะผู้สูงอายุค่ะวัยนี้ค่ะเริ่มที่จะบอกว่าต้องมีการพัฒนาสมองมีการฝึกใช้สมองแล้วก็จริงๆแล้วว่าทักษะที่ท่านมีอ่ะจริงๆแล้วอ่ะคือท่านมีแล้วมีอยู่แล้วแต่ว่าแค่ว่าอาจจะหลงลืมไปเพราะฉะนั้นการที่ว่าเราอ่ะได้ทำให้ท่านได้ฟื้นทักษะความสามารถพวกนี้ค่ะจะทำให้สมองของท่านได้เกิดการพัฒนาเรียนรู้แล้วก็ทำให้ไม่เกิดเป็นโรคสมองฝ่อแล้วก็ทำให้ท่านมีสุขภาพกายสุขภาพใจที่ดีด้วยค่ะ
พิษณุโลกควรส่งเสริมให้ผู้สูงอายุมีรายได้อย่างไร
ได้อย่างไร
มีรายได้อย่างไรค่ะ
คือปัจจุบันนี้ชุมชนวัดหนองบัวนะคะยังไม่มีกลุ่มอะไรเลย ถ้าจะส่งเสริมก็คงจะต้องไป หาผู้ที่สูงอายุที่มีความสามารถมีฝีมือที่ว่าจะทำอะไรแล้วไปต่อยอดได้ ประมาณนี้ค่ะ
เยอะแยะเนาะแล้วก็ ส่งเสริมผู้สูงอายุโดยพื้นฐานอยู่แล้ว ก็ต้องจับเอาตรงนั้นให้มันตรงจุดกับของชุมชนของเราเพื่อที่ว่าจะได้หารายได้ให้กับผู้สูงอายุที่อยู่บ้านค่ะแล้วก็ไม่บางคนว่าไปไหนไม่ได้ตอนนี้ก็กำลังดูอยู่ค่ะบางคนเขาก็มีกิจการของเขาอยู่แล้ว ก็จะพยายามผลักดันช่วยเหลือค่ะ เด่นๆหน่อยก็น้ำพริกป้าแอลอร่อยค่ะ
ไม่ได้ชิม
เทศบาลนครพิษณุโลกควรทำอย่างไรเพื่อรองรับสังคมผู้สูงอายุ
อืม
ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ เจอคำถามแล้วปวดหัว
รองรับ
ครอบครัวผู้สูงอายุได้นะคะ ก็อยากให้ทางเทศบาลช่วยดูแล แล้วก็มีสวัสดิการดีๆ ให้สำหรับผู้สูงอายุ เพราะว่าตอนนี้ผู้สูงอายุก็คือ บางท่านไม่มีผู้ดูแล บางท่านไม่มีผู้ดูแล บางท่านอยู่คนเดียว คืออยากจะให้ทางเทศบาลช่วยดูแลทางด้านนี้ค่ะ
มีบางช่วงก็ใช้ได้นะคะ แต่เด็กสมัยนี้ไม่ชอบให้ตี เขาใช้เหตุผลในการที่จะคุย ใช้เหตุผลในการที่จะกระทำว่าสิ่งนั้นดีหรือว่าสิ่งนั้นไม่สมควร เขาคุยกันได้ค่ะ เพราะว่าดิฉันเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานมาทุกวันนี้ก็ใช้เหตุผลในการพูดกันคุย แล้วก็คุยในลักษณะเหมือนเป็นเพื่อน แล้วลูกๆก็จะไว้ใจเรา ค่ะขอบ
แล้วก็ทำให้ ไม่สนใจในการเรียนนะคะ เราควรจำกัดเวลาการเล่นของน้องๆนะคะ เพื่อให้เขาแบบ สนใจ สนใจในแบบในบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีปฏิสัมพันธ์ร่วมกัน
ใช่มีประสบค่ะ
เนาะ แล้วคุณแม่เคยเล่นไลน์สวัสดีวันจันทร์สวัสดีวันอังคารบ้างไหมเคยเห็นผู้สูงอายุชอบเล่นกัน เนาะโอเคครับนี่คือคำตอบครับ
ค่ะ
ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
อยู่แล้วนะคะ ก็ถ้าลูกที่อยู่ด้วยเนี่ยปกติแล้วก็เราจะมีการทำกับข้าวช่วยกันทำกับข้าวกินข้าวร่วมกันนี่ เป็นเรื่องปกติของทางบ้านอยู่แล้ว แล้วก็ถ้ามีวันหยุดยาวหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็จะพากันไปเที่ยวนะคะ พากันไปเที่ยวแล้วก็ถ้าเทศกาลต่างๆ ลูกที่อยู่ต่างจังหวัดก็จะกลับมาหามากราบพ่อแม่อย่างเช่นสงกรานต์ที่ผ่านมา ลูกก็มากะ รดน้ำดำหัว แล้วก็กิจกรรมที่เราทำกันทุกวันเลยนะคะ ภายในครอบครัวคือกอดค่ะ เราจะกอดกันทุกวันนะคะ
นี่กอดกันบนเวทีไปเลยค่ะ
โอ้ยนะคุณแม่ก็ยังสาวคุณลูกก็ยังสวยขอบคุณมากครับจากชุมชนมหาจักรพรรดิ
ที่ประเทศไทยกำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุค่ะ
ค่ะก็ขอบคุณสำหรับคำถามข้อนี้นะคะ สำหรับประเทศไทยที่เล็งเห็น ผู้สูงอายุนะคะก็ อาจจะเพราะผู้สูงอายุเป็นผู้ที่มีประสบการณ์และอาจจะมี วุฒิภาวะวัยวุฒิหรือใดๆที่มากกว่าทุกๆคนนะคะ ก็คืออันนี้ก็เห็นด้วยนะคะแล้วทีนี้ก็วันนี้อย่างที่ทางสำนักงานเทศบาลนครพิษณุโลกนะคะได้จัดงานรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุก็เล็งเห็นในความสำคัญของผู้สูงอายุก็ เพราะฉะนั้นก็เป็นถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะ แล้วก็ไม่อยากจะให้มีช่วงวัยหรืออะไรที่มันแตกต่าง ก็อยากจะให้ทุกๆวัยมีความสำคัญเท่าๆกันนะคะ ก็อยากจะให้มีการปรับจูนเพื่อที่จะให้อยู่ในสังคมอยู่ในครอบครัวอย่างมีความสุขนะคะ เพราะความสุขเริ่มต้นจากครอบครัวก็จะทำให้อยู่ทุกที่มีความสุขได้เช่นกันค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เสื้อลายก็แฟนนั้นเสื้อม่วงแฟนใครก็รักได้มา จ้า เอาปรบมือเอาขอบคุณท่านนายกเป็นผู้ดีนะฮะแล้วก็ท่านผู้บริหาร แม่กุหลาบบานเย็นสวยเด่นแล้วเขาพากันมา พอมาถึงน้อง ถ้าที่รักไม่ใช่มาถ้าที่รักไม่ใช่มาเป็นเวทนาขอลาไปที ชาชาผ่ายาผมที่โปรดนั้นลงอยู่ในดงมาสิฉันเหยียบเขาไม่ได้เอาหัวใจเขาไม่ชี้ ดวงใจฉันไม่รักสักนิดดวงใจฉันไม่รักสักนิดอย่ามาตะกิดนิดหน่อยเป็นไร ชาชาผ่ายาไม่ได้หรอกคุณขาเสียเวลาอย่ามาสิ
นะคะเราจะประกาศตามความรู้สึก เราจะไม่เรียงตามผลคะแนนนะคะ คู่แรกนะคะได้รับรางวัลชมเชยได้แก่หมายเลข
เอ๊ะ อย่าตื่นเต้นมากนะคนแก่หัวใจ
นี่ขออีกทีขออีกทีได้ไหมคะ หมายเลข 1ค่ะนางศิวพรสิงห์คงค่ะและนางสาวรักษวรรณสิงห์คงธนาถค่ะแม่ลูกจากชุมชนเสือพิมพ์ค่ะ
แม่
ค่ะ
โลกนี้นอกจากใช้กลางแดดกลางฝนแล้วเอาไว้เป็นอาวุธป้องกันตัวก็ได้แม่เอาเป็นไม้เท้าก็ได้นะ นี่นะจ๊ะ เอาปรบมือหน่อยสิจ๊ะ
หมายเลข 6ค่ะนางสมควรงามพักและนางสาวกิ่งการบารมีคู่แม่ลูกจากชุมชนพิชัยสงคราม
สังคมผู้สูงอายุตอบคำถามได้ดีมากเลยนะคะ
ค่ะ
รับไปแล้ว500 บาทนะจ๊ะ แน่นอน ในซองนี้ไม่ใช่ซองกฐินซองพระป่านะแม่จะก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุจำได้ลูกสาวเป็นคนตอบได้ดีมาก นะฮะเก่งๆกัน
ชุมชนประชาอุทิศค่ะ
ยินดีด้วยค่ะดี นะฮะอันนี้บอกเลยว่าเทศบาลจัดงานนี้เป็นอย่างไรคำตอบจากคุณลูกก็ชื่นอกชื่นใจ นะฮะ มีชมเชยทั้งสามคู่ยินดีด้วยค่ะ นี่นะเงินสด 1,500 บาทขันน้ำพันรองและโล่รางวัล
ณัฐรัตน์ ชามพุนพนะคะในการมอบรางวัลชมเชยและขออนุญาตเรียนเชิญนะคะท่านนายกเทศมนตรีนครพิษณุโลกท่านดร.เปรมฤดี ชามพุนพนะคะในการมอบรางวัลให้กับผู้ชนะการประกวด หมายเลข 2ค่ะ คุณพงษ์พงษ์สารสารและคุณอัญชลีสารสารคุณแม่ลูกจากชุมชนหนองปู
โอ้ยตื่นเต้นเหลือเกิน แหม นะฮะ ใส่สายสะพายมาเหมือนจะได้ ที่สามฮะง่ายๆคือที่สามนั่นเองเราจะได้เริ่มอันดับสองนะฮะตอนนี้เจ๊ใส่มาตื่นเต้นแล้วค่ะตอนนี้ รองชนะเลิศอันดับสองแม่สาวลูกสวยประจำปี 2567 นะครับโครงการเชิดชูผู้สูงวัยสานสัมพันธ์สายใยครอบครัวสายสะพายแล้วมอบโล่พร้อมเงินรางวัล 1,500 บาท สวยงามอย่างนี้ตบมือสิครับรออะไร ได้แก่
ขอเสียงเร็วเสียงมา หมายเลขอะไรคะ ขออนุญาตประกาศนะคะรางวัลชนะเลิศในการประกวดในครั้งนี้ได้แก่ หมายเลข 4ค่ะ คุณแม่บังอรดีอิน
ได้ รับสายสะพายนะครับเงินสด 3,000 บาทขันน้ำพันรองและโล่รางวัลนะคะ นี่นะคะโอ้แสดงความยินดีด้วยนะคะจากชุมชน ตาลเดี่ยวนะคะเป็นคู่ย่าหลานนะคะอันนี้ก็สั่งสอนและอบรมนะให้ครอบครัวรู้จักสัมมาคารวะไหว้ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะยินดีต้อนรับด้วยนะคะ
ค่ะ
ยินดีแสดงความยินดีด้วย
ยินดีแสดงความยินดีด้วยนะคะค่ะและรางวัล รองชนะเลิศอันดับที่1นะคะก็ได้แก่หมายเลข7นะคะคุณ
นี่นะฮะกิจกรรมดีๆนะฮะ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับในปีนี้ทั้งหมด7 คู่ด้วยกัน
ชื่นอกชื่นใจเนาะ
นะคะที่มาร่วมกิจกรรมกับเรานะคะปีหน้านะคะเตรียมไว้เลยนะคะกิจกรรมดีๆแบบนี้เราต้องจัดขึ้นอีกอย่างแน่นอนนะคะ
สนุกไหมครับ สนุกไหมจ๊ะ จัดมีปีหน้าจัดแบบนี้ไหมจ๊ะ เอ้ยน่ารักจริงๆนะฮะ ยินดีกับทุกคู่ที่ได้รับรางวัลและผู้เข้าคุณแม่สาวลูกสวยก็คงจะได้ทำกิจกรรมร่วมกับเทศบาล